ประทับใจไม่รู้ลืม เมื่อครอบครัวชาวอเมริกันมาเที่ยวไทย และได้เรียนรู้สัมผัสวิถีชาวสวน
Two, three.
Oh, good job.
Oh, exactly, exactly.
Oh, Eric.
ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวล็อกวูดซึ่งเป็นครอบครัวนักเดินทางที่ได้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก และได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิถีชีวิตและผู้คนลงในช่อง YouTube ของพวกเขาที่ชื่อว่า Always Be Changing ซึ่งครอบครัวล็อกวูดมีสมาชิกด้วยกัน 5 คนคือคุณฟิลซึ่งเป็นพ่อ คุณแม่เอรินและลูกๆทั้ง 3 คนคือเรแกน บุคลิน และโคลลูกชายคนเล็ก ภายในคลิปเมื่อเดินทางถึงภูเก็ต แทนที่ครอบครัวนี้จะเลือกท่องเที่ยวในสถานที่ยอดนิยม กลับเลือกที่จะไปท่องเที่ยวแบบเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านในจังหวัดภูเก็ตแทน โดยในรายการท่องเที่ยวแรกพวกเขาได้เดินทางไปที่ชุมชนบางโรง ซึ่งเป็นชุมชนที่เคยได้รับรางวัลชุมชนดีเด่น จากการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยหรือรางวัลกินรีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เมื่อไปถึงไกด์ก็ได้เสิร์ฟน้ำเสาวรสที่ปลูกโดยชาวบ้านในชุมชน หลังจากที่ลองดื่มทุกคนถึงกับบอกว่ามันมีรสชาติดีมากเลยทีเดียว และคนลูกชายคนเล็กก็ถึงกับออกปากว่า มันคือสิ่งที่อร่อยที่สุดที่เขาเคยกินมา และพวกเขายังได้ลองชิมขนมพายสับปะรดและขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียนอีกด้วย เอรินได้อธิบายว่า ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นแรงแต่มันมีรสชาติที่ดี ถ้าใครสามารถผ่านเรื่องกลิ่นไปได้ก็จะสามารถกินทุเรียนได้อย่างอร่อย และกิจกรรมแรกที่พวกเขาจะได้ทำก็คือการระบายสีกระเป๋าผ้าใบเล็กๆ ซึ่งเมื่อทำเสร็จก็สามารถนำกลับไปใช้ได้ ซึ่งกระเป๋านั้นก็ตัดเย็บจากผ้าที่เหมือนผ้าถุงที่คนในพื้นที่นั้นใส่ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เอรินชื่นชอบ เพราะทำแล้วทุกคนก็สามารถเอาไปใช้ได้จริง แถมกิจกรรมที่จะทำทั้งหมดในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ไร้การใช้พลาสติก ดังนั้นทุกอย่างที่พวกเขาใช้ในวันนี้จะทำมาจากแก้วผ้าหรือไม้ ซึ่งถือว่าช่วยลดการใช้พลาสติกไปในตัว หลังจากนั้น พวกเขาได้เดินทางไปที่สวนสับปะรด ไกด์ให้ทุกคนลองสัมผัสใบของสับปะรดดู และให้แต่ละคนลองตัดลูกสับปะรดออกจากต้น โดยใช้มีดด้ามยาวที่มีลักษณะคล้ายๆหอก ทำมุม 45 องศาแล้วตัดลูกสับปะรดออกมา ซึ่งฟิลก็ได้ลองตัดเป็นคนแรกและสามารถตัดออกมาได้อย่างง่ายดาย ฟิลบอกว่าเขาชอบสับปะรดของเมืองไทย เพราะมันมีผลไม่ใหญ่มากเหมาะสำหรับการเสิร์ฟหนึ่งมื้อ และเขายังบอกอีกว่าเขาไม่เคยได้เรียนรู้การเก็บลูกสับปะรดมาก่อน แต่วันนี้เขาได้เรียนรู้มันแล้วและเขาคิดว่าถ้ามีโอกาสอยากจะลองเก็บมะม่วงบ้าง ต่อมาโคลลูกชายของเขาก็ได้ลองตัดสับปะรดดูบ้าง และเขาก็สามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดี ส่วนบรุกลินและเอรินก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกัน หลังจากได้ลูกสับปะรดมาแล้ว ก็มีการสอนขั้นตอนการหั่นสับปะรดให้ออกมาสวยงาม ฟิลยังได้อธิบายว่าแม้ว่าเขาจะเคยทำงานในร้านอาหารและเคยหั่นสับปะรดมากว่า 10 ปี แต่ว่าวิธีของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันออกไป ซึ่งในวันนี้เขาจะได้เรียนรู้วิธีการหั่นสับปะรดแบบสร้างสรรค์และออกมาได้สวยงามอีกวิธีหนึ่ง โดยวิธีการของชาวบ้านนั้น เมื่อปลอกเปลือกสับปะรดเสร็จ เขาก็เอามีดมากรีดตาของสับปะรดออกให้เป็นริ้วๆรอบลูกสับปะรด หลังจากนั้นก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆตามขวาง แล้วเอาไม้มาเสียบจะได้รูปร่างสับปะรดแบบสวยงามน่ารับประทาน จากนั้นพวกเขาก็ได้ลองชิมสับปะรดกันอย่างอร่อยอร่อย เอรินบอกว่าสับปะรดของเมืองไทยนั้นอร่อยมาก และสับปะรดในสวนแห่งนี้คือสับปะรดที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาในภูเก็ตเลย ส่วนฟิลก็ได้บอกว่าขนาดที่นี่อากาศร้อนมาก แต่สับปะรดนี้เย็นเหมือนกับออกมาจากตู้เย็นเลยทีเดียว แล้วพวกเขายังได้ลองดื่มน้ำสับปะรดคั้นสด ซึ่งฟิลบอกว่ารสชาติมันดีมากๆแตกต่างจากน้ำสับปะรดจากประเทศอื่นๆที่เขาเคยลองมา หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่สวนยางเพื่อเรียนรู้วิธีกรีดยาง ฟิลได้อธิบายว่าต้นยางของที่นี่นั้นจริงๆแล้วนำมาจากประเทศบราซิล และจากรัฐบาลสหราชอาณาจักรเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งต้นที่เห็นอยู่นี้อายุประมาณ 20 ปี และต้นยางเหล่านี้จะยังกรีดไม่ได้จนกว่าจะอายุ 7 ปี และเราจะเห็นมีคนปลูกสับปะรดใกล้ๆสวนยาง เพราะต้นยางที่มีอายุน้อยกว่า 7 ปี จะช่วยเป็นเงาบังให้ต้นสับปะรดได้แสงแดดที่พอเหมาะ ดังนั้นระหว่างที่ชาวสวนรอผลผลิตจากต้นยางใน 7 ปีแรก พวกเขาก็จะมีรายได้จากการปลูกสับปะรดไปก่อน จนกว่ายางจะถึงอายุที่สามารถกรีดได้ เอรินยังได้อธิบายต่ออีกว่า ชาวสวนจะมากรีดต้นยางวันละครั้งในช่วงเวลากลางคืนเพราะกลางวันนั้นอากาศร้อนมาก และเพื่อให้น้ำยางนั้นคงความเป็นน้ำอยู่ ชาวสวนจะค่อยๆกรีดรอบต้นและมีถ้วยใบเล็กๆติดไว้กับต้นยางเพื่อรองน้ำยาง หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางไปที่โรงงานแปรรูปยางเล็กๆ เอลินบอกว่า ในนี้กลิ่นน้ำยางหอมมาก กลิ่นเหมือนกะทิ ชาวสวนจะเอาน้ำยางที่เก็บมาตอนกลางคืนมาไว้ที่นี่ และนำใส่ในถาดแล้วผสมกับสารบางอย่างทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที น้ำยางก็จะเริ่มแข็งตัวขึ้น จากนั้นจะได้เป็นแผ่นยางแล้วเอามันวางไว้ที่พื้น และใช้ที่นวดยางทำให้มันเป็นลักษณะแบนๆ จากนั้นก็เอาไปตากแดด 7 วัน จากยางสีขาวๆก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลและยางเหล่านี้ก็จะถูกส่งออกไปต่างประเทศ หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางไปที่สวนมะพร้าว เอรินได้อธิบายว่า ที่นี่มีวิธีการเก็บมะพร้าวอยู่ 3 วิธี โดยวิธีแรกนั้นคือเก็บด้วยลิง โดยลิงเหล่านี้จะถูกฝึกจากชาวบ้านให้เก็บมะพร้าว ส่วนวิธีที่ 2 คือการปีนขึ้นไปเก็บด้วยคน แต่วิธีนี้ต้องอาศัยความชำนาญเป็นอย่างมาก และวิธีที่ 3 คือวิธีที่พวกเขาจะทำกันในวันนี้ คือการใช้ต้นไผ่ยาวๆที่ปลายเป็นตะขอสอยลูกมะพร้าวลงมา และบรุกลินกับโคลก็ได้ลองเก็บมะพร้าวโดยมีชาวบ้านช่วยดูแลอยู่ด้วย หลังจากมะพร้าวตกลงมา โคลได้ลองเอามะพร้าวมาเขย่าแล้วบอกว่า เขาได้ยินเสียงเหมือนมีน้ำอยู่ในนี้ด้วย หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้มาสอนวิธีเอาเปลือกมะพร้าวออก โดยการฉีกเปลือกลูกมะพร้าวด้วยคีมอันใหญ่ๆ พวกเขาเอาคีมเจาะมันลงไปที่ลูกมะพร้าว แล้วก็ใช้มือดึงกาบมะพร้าวออกซึ่งโคลบอกว่าวิธีนี้มันง่ายกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก เมื่อทำเสร็จชาวบ้านก็เฉาะมะพร้าวและนำน้ำมะพร้าวที่พวกเขาได้สอยมาจากต้นให้ทุกคนดื่ม ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก หลังจากดื่มน้ำมะพร้าวจนหมด พวกเขาก็ได้ลองขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายขูดมะพร้าวเพื่อเอาเนื้อมะพร้าวมาทำขนม และชาวบ้านได้เตรียมแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลมะพร้าวก้อน โดยให้ทุกคนปั้นแป้งข้าวเหนียวเป็นลูกกลมๆ แล้วนำน้ำตาลมะพร้าวชิ้นเล็กๆยัดเข้าไปตรงกลาง จากนั้นก็เอาไปต้มในน้ำร้อนจนแป้งลอยขึ้นมา แล้วเอามาคลุกกับเนื้อมะพร้าวที่พวกเขาได้ขูดเอาไว้ก็จะได้เป็นขนมหวานแบบไทยๆ จากนั้นชาวบ้านก็เอาขนมมาเสิร์ฟให้ โดยจัดมาในแก้วประดับไปด้วยร่มคันเล็กๆสีสันสวยงาม เมื่อทุกคนได้ลองชิมแล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก เพราะน้ำตาลมะพร้าวที่อยู่ข้างในตัวแป้ง เมื่อถูกความร้อนก็จะละลาย เวลาเคี้ยวน้ำตาลก็จะไหลออกมาคลุกเคล้ากับมะพร้าวด้านนอกอย่างลงตัว ซึ่งมันมีรสชาติอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางไปทานอาหารกลางวันกันบนแพลอยน้ำ หลังจากทานเสร็จพวกเขาก็ได้ขึ้นเรือไปที่เกาะแห่งหนึ่ง ที่นั่นเหมือนเกาะส่วนตัว เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ และน้ำก็ใสมาก เอรินบอกว่า หลังจากที่ทำกิจกรรมมาทั้งวันตอนนี้พวกเขาก็ได้นั่งพักผ่อนแบบผ่อนคลายสักที เมื่อได้เวลาพวกเขาก็ได้เดินทางกลับสู่ฝั่งพร้อมกับประสบการณ์ที่สุดแสนประทับใจ กับการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตชาวสวนของไทยแบบไม่รู้ลืม และเราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันค่ะว่า แต่ละท่านมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง โดยในความคิดเห็นแรกได้บอกว่า ช่องของคุณได้แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมที่หลากหลายในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งแตกต่างจากยูทูบเบอร์คนอื่นๆ ซึ่งมันพิสูจน์ให้เห็นว่าเมืองไทยมีกิจกรรมที่หลากหลายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ท่านต่อมาค่ะ มันน่าสนุกจริงๆ ทั้งการเก็บสับปะรดจากสวนมาทาน ฉันมั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ ทั้งเก็บมะพร้าวจากต้นและได้ดื่มน้ำมะพร้าวสดๆ และคอมเมนต์ต่อมาค่ะ นี่มันเยี่ยมมาก ฉันไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์คนไหนทำแบบนี้มาก่อนที่ภูเก็ต ฉันจะลองไปเที่ยวแบบคุณสักครั้งอย่างแน่นอนถ้าฉันได้ไปเที่ยวภูเก็ต ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ขอบคุณที่ทำให้เราเห็นภูเก็ตอีกด้านหนึ่ง นอกจากป่าตอง ที่ภูเก็ตมีกิจกรรมที่หลากหลายและน่าสนใจมาก ท่านถัดไปค่ะ กิจกรรมที่พวกคุณทำนั้นทำให้ฉันได้เห็นวิถีชีวิตแบบคนในพื้นที่ ฉันชอบการทำกระเป๋าแล้วได้นำกลับไปใช้จริง และการเก็บผลไม้มาทำอาหารมันน่าสนุกสุดๆไปเลย และท่านต่อมาค่ะ วิดีโอนี้ทำให้ฉันอยากลองไปเที่ยวที่ประเทศไทยมากๆ ฉันชอบกิจกรรมประเภทนี้ ได้เห็น ได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ทะเลภูเก็ตนั้นสวยมากจริงๆ และในความคิดเห็นสุดท้ายได้บอกว่า ขอบคุณที่ครอบครัวของคุณพาเราไปดูกิจกรรมที่หลากหลาย เราพร้อมเรียนรู้สิ่งต่างๆ ไปพร้อมกับพวกคุณ นี่คือวิถีชีวิตคนในชุมชนเล็กๆ ของภูเก็ตน่าประทับใจมากๆ และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนที่ชาวต่างชาติมีความประทับใจกับกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนของจังหวัดภูเก็ต จะเห็นได้ว่าชาวต่างชาติจะชื่นชอบวิธีการใช้ชีวิตตามต่างจังหวัดของคนไทย เพราะมีความเรียบง่ายแฝงไปด้วยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเสน่ห์ ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวอยากมาท่องเที่ยวในประเทศไทย และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
When you poke into it. It's delicious. It's so good.